สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม มารับชมรับฟังกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ไปเที่ยวมาหลายๆแห่งครับ ชมแม่น้ำ แม่น้ำ เหียงครับ แม่น้ำเหียง ขับรถมาตามชายแดนไทยลาวครับ ก็หลายๆที่ครับ มาสัมผัสกับ บรรยากาศนะครับ พื้นที่ ฝั่งสปป.ลาว ใกล้ๆนะครับ ผมก็สัมผัสมาหลายที่หลายจุดครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ครับ ภูเก้าง่อมนะครับ หรือว่าผมจะชอบเรียกว่าเนินโค้งสวรรค์ครับ ตรงนี้ ก็เคยมาทำคลิปให้พี่น้องชมก็หลายครั้งหลายคราวแล้วครับ สองสามคลิปสี่คลิปแล้วล่ะ ผมชอบมากครับทางแถวนี้ วิธีการเป็นอยู่ชีวิต ของ ชาวบ้านแถวนี้ครับผม อืม อยู่กับธรรมชาติครับ แนวป่าเขา ลำเนาไพร เออ นี่ครับ แม่น้ำ แม่น้ำเหียงครับ เหียง แม่น้ำเหียงเนาะ ฝั่งลาวก็จะฝั่งโน้นครับ บ้านเหมืองแพร่ครับ คนรุ่นเก่านะครับ สมัยโบราณก็ อพยพ ไปอยู่ตามพื้นที่ หาแหล่งน้ำเนาะ ตรงไหนที่มีแหล่งน้ำก็มีบ้านครับ มีคนอยู่อาศัย แต่ว่าพื้นที่แถวจังหวัดเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ อ่า มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก็บน้ำนะครับ น้ำก็ไหลไปตาม ลำธารนะครับ ตาม แม่น้ำครับ แม่น้ำ ลำห้วยก็จะไหลลง มันก็จะตรงไปสู่แม่น้ำใหญ่นะครับ มันจะไม่ค่อยตกค้างนะครับ น้อยๆจะมี ลำห้วยที่ไหลตลอดปี จะไม่ค่อยมีครับ มีน้อย นี่ก่อนกลับบ้านนะครับผมก็ ทำคลิปให้พี่น้องดูหน่อย มีรถบรรทุกผ่านมาไหม ดู จะมีมา มีมาครับ รถบรรทุก มาแล้วครับ โอ้โห พ่วง พ่วงไหมน่ะ โอ้โห เป็นรถพ่วงครับ มาแล้วครับ รถพ่วงครับ บรรทุกอะไรมา ลุ้นกันครับ เจ้าพื้นที่ครับผม เจ้าของพื้นที่เขาก็ ส่วนมากไม่มีปัญหาครับ เรื่องการขึ้นเนินนี้ครับ ถ้าจะมีก็ มีแต่ รถที่เป็นรถแปลกหน้ามานะครับ รถ เอา ดู มาแล้วครับเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกครับ อืม อืม โอ้ แรงมากครับ คันนี้ จะไม่หนักครับเนี่ย แป๊ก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  <laughs> โอ้โห แรงจัด อืม สบายสบายครับ โอ้ มาอีกคันแล้วครับ อันนี้เป็น คอกซิ่งครับ คอกซิ่ง คอกซิ่งครับ คอกซิ่ง โอ้โห เผาลอยครับ วัยรุ่นเผาลอย ว้าย สบายสบาย เขาวิ่งประจำเขาจะรู้ครับผมว่าต้องใช้เกียร์อะไรครับ ต้องใช้เกียร์อะไรในการที่จะขึ้นมานะครับ คนที่ไม่รู้ก็ไม่ใช่คนพื้นที่ก็ไม่รู้ครับว่า วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เห็นข่อยเห็นเนินก็ส่งมาส่งมาส่งมาตาม นั่นครับ ส่งมาบ่ถึกจังหวะครับก็มาตายครับผมตายก็ต้องถอยลงครับ สวยงาม โอ้มาแห้งเลยครับเนี่ย มาแรงครับ แฟบ อือ
เอาแมนมาไป
สาวๆมาจากไหนครับสาวๆบ้านโคก
มาจากบ้านโคกค่ะ โอ้ใจ
<laughs> สวยครับสวย ว้าว มอเตอร์ไซค์เก็บเห็ด ว้าว ไม่ร้อนเหรอน้อง ร้อนไหม <laughs> โอ้มีแต่งซิ่งครับแต่งซิ่ง วีโก้แต่งซิ่ง สับปะรด สบม โอ้โหนั่นมันรถโม้ปูนหรือเปล่านั่น รถโม้ปูนครับ รถโม้ปูนครับทำทาง อยู่ที่เขาอีกลูกนะครับ ไกลมากเลย ถ้ามันใกล้ๆว่าจะพาไปดูอยู่เขาโมบ น่าจะทำถนนครับนั่น ถนนคอนกรีตครับ ไม่สามารถระบุยี่ห้อได้ไกลมากครับ รถโม่ปูนลากพ่วง ลากพ่วงครับ นี่เล็งเต็มยันกันครับ เบ้ย เท่ขนาด เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย
ลากรถโม่เดิน ลากพ่วงรอบเลย แย่ยังวะ แย่รถเกี่ยวดิ แล้วยัง
จะกลับบ้านแล้วเหรอ จะส่องอะไร หืม
ส่องดู